สวัสดีครับ สงครามยูเครนนี้เข้าสู่วันที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ปริศนาที่ผู้ติดตามข่าวหลายคนที่คาใจก็คือกำลังทางอากาศที่ดูเหมือนไม่มีส่วนในสงครามนี้มากนักในช่วงหลังนะครับ แต่ว่าในช่วงแรกๆก็มีข่าวเยอะพอสมควร ข้อสงสัยเหล่านี้เป็นข้อสงสัยทางฝั่งของรัสเซียนี่มากกว่า ว่าทำไมไม่ใช้กำลังทางอากาศ ซึ่งรัสเซียก็น่าจะได้เปรียบนะครับ แต่ถ้าเราดูตัวเลขจากยูเครนเนี่ยที่สามารถจัดการเครื่องบินของรัสเซียได้ถึง สองร้อยสามสิบเก้า ลำ นั่นก็แสดงว่ารัสเซียเนี่ยก็พยายามใช้เครื่องบินในการโจมตีนี่เหมือนกัน แต่ว่ามันไม่ได้ผลนะครับ จนมาเน้นกำลังภาคพื้นและก็ปืนใหญ่ ซึ่งตัวเลข สองร้อยสามสิบเก้า ลำของยูเครนเนี่ยมันอาจจะฟังดูแล้วสูงเกินไป และก็ไม่รู้ว่าเป็นเครื่องบินรุ่นไหนบ้าง และยูเครนใช้อะไรจัดการ มันก็มีคำถามนี้ตามมามากมายเนี่ยแหละครับ แต่ว่าคำถามกับรัสเซียจะมีมากกว่ากองทัพอันดับสองของโลกขาดกำลังทางอากาศไปได้อย่างไรนะครับ ซึ่งข่าวก่อนหน้าที่ว่าระบบนำทางเครื่องบินของรัสเซียเนี่ยรัสเซียแอบใช้ จี พี เอส ของสหรัฐอเมริกา พอถูกตัดสัญญาณเครื่องบินของรัสเซียก็ทำงานได้ยากขึ้น หรือว่าระเบิดของรัสเซียไม่มีการนำวิถีนะครับทำให้เครื่องบินของรัสเซียเนี่ยต้องบินต่ำเสี่ยงกับขีปนาวุธภาคพื้น ทั้งหมดทั้งมวลมันสนับสนุนเรื่องราวของสงครามในครั้งนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับ ในช่วงแรกของสงครามนะครับ รัสเซียนี่บุกแบบสายฟ้าแลบยิงขีปนาวุธทำลายสนามบิน รวมทั้งเครื่องบินของยูเครนซึ่งก็มีน้อยอยู่แล้ว ทำให้รัสเซียนี่ประกาศครองน่านฟ้าของยูเครนได้ แต่ว่าเอาเข้าจริงนะครับ เครื่องบินของรัสเซียไม่ปลอดภัยในน่านฟ้าของยูเครน ถูกสอยร่วงนี่มากมาย ซึ่งก็ไม่รู้ว่ายูเครนเนี่ยไปเอาขีปนาวุธมาจากไหน ส่วนเครื่องบินของยูเครนนั้นส่วนใหญ่นะครับ ถูกรักษาไว้อย่างดีก่อนหน้าที่รัสเซียจะบุก ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยยูเครนร้องขอเครื่องบินมาโดยตลอด เพราะว่ามันสำคัญมากในความได้เปรียบในสงคราม ทุกสมรภูมินี่แหละครับ ถ้าครองน่านฟ้าได้ก็จะได้เปรียบ แต่ว่าสงครามยูเครนในครั้งนี้ไม่มีใครในครองน่านฟ้าได้ ซึ่งก็เป็นเรื่องแปลกนี่เหมือนกันนะครับ และต่างฝ่ายต่างพยายามครองน่านฟ้านี้ให้ได้ หลายวันก่อนนะครับ มีภาพ mig-29 ของยูเครนเนี่ยใช้จรวด AGM-88 HARM ของสหรัฐอเมริกา สร้างความฮือฮาให้คนทั่วไป แต่ว่ามันไปสร้างความหวาดผวาให้กับรัสเซียนะครับ เครื่องบินของโซเวียตใช้อาวุธของสหรัฐอเมริกา ถ้า mig-29 Modify ให้ใช้ AGM-88 ได้ ก็ต้องทำให้ใช้ขีปนาวุธตัวอื่นได้ด้วย เรื่องนี้น่ากลัวสำหรับรัสเซียนะครับ ต้องมีการเปลี่ยนอุปกรณ์หลายอย่างให้กับ mig-29 ของยูเครน ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า Modify ถึงขั้นไหน แต่ถ้า mig-29 ของยูเครนเนี่ยติด AGM-88 ไล่ทำลายระบบป้องกันของรัสเซียลงได้ ยูเครนก็จะครองน่านฟ้าได้ และยูเครนก็จะได้เปรียบไล่ทุบกำลังภาคพื้นของรัสเซีย แต่รัสเซียก็คงเตรียมรับมือเอาไว้แล้วนะครับ ไปขนเอา เอส สามร้อย มาจากซีเรียมาเสริมกำลัง รัสเซียอุ่นใจได้ในระดับหนึ่ง เพราะยูเครนมี mig-29 เหลือนี่ไม่มากนัก ล่าสุดนี่รัสเซียต้องร้องโอ๊กแล้วครับ เมื่อมีภาพ su-27 ของยูเครนเนี่ยติดขีปนาวุธ AGM-88 HARM นั่นก็แสดงว่า su-27 ของยูเครนได้รับการ modify เหมือนกันกับ mig-29 ให้ใช้ขีปนาวุธของตะวันตกได้ รวมทั้งอาจมีการเสริมอุปกรณ์ของตะวันตกให้นะครับ อย่างระบบนำทาง ระบบสื่อสาร การเชื่อมต่อข้อมูล ระบบเรดาร์มันก็จะไปเทียบเท่าหรือว่าเหนือกว่าเครื่องบินของรัสเซีย AGM-88 HARM เป็นขีปนาวุธต่อต้านเรดาร์ตรงไหนที่มีสัญญาณเรดาร์ AGM-88 ก็จะพุ่งเข้าไปหานะครับ เพราะฉะนั้นระบบป้องกัน เอส สามร้อย เอส สี่ร้อย Panzer Book อันนี้โดนจัดการแบบราบคาบแน่ๆ และถ้าระบบพวกนี้ถูกทำลายจนเหลือน้อย ยูเครนก็จะใช้เครื่องบินนี้มากขึ้น แล้วก็จะไปบีบให้รัสเซียเนี่ยเข็นเครื่องบินออกมาสู้ เป็นสงครามเวหานะครับ ตอนนั้นจะได้รู้ว่าเป็นอย่างไร ไม่แน่ถ้าถึงเลเวลนั้นแล้วครับ เราอาจจะเห็นนักบินของยูเครนเนี่ยขับ f-16 ไล่ล่า su-35 อันนี้มันก็เป็นไปได้นะครับ